วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโรค SFTS นะคะ อันนี้จะเป็นโรคไวรัสนะคะ ที่มีเห็บเป็นพาหะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวแล้วปล่อยให้มีเห็บก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับไวรัสนี้ได้ค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักกันก่อนนะคะ ว่าไวรัสตัวนี้ไม่ใช่ไวรัสใหม่นะคะ มีการระบาดมาสักพักหนึ่งแล้ว ส่วนมากเนี่ยจะเจอการระบาดที่ประเทศของเอเชียตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะในประเทศไทยมีการรายงานของโรคนี้นะคะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็คือประมาณปี คศสองพันสิบเก้า ถึง คศสองพันยี่สิบ นะคะ ก็เจอผู้ป่วยไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็มีการพยายามเช็คดูนะคะ ว่ามันมีการแฝงของไวรัสนี้อยู่หรือเปล่านะคะ ก็พบว่ามีเช่นกันนะคะ แต่ก็ยังไม่เยอะมาก แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่เรามีความเสี่ยงเนาะ วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือเวลาที่เรากำจัดเห็บหมัดนะคะ เราก็ควรจะใส่ถุงมือไม่สัมผัสด้วยมือเปล่านะคะเนื่องจากว่าการติดต่อของโรคนี้นะคะ มาสู่คนเนี่ยติดได้จากการที่เห็บมีเชื้อมากัดเรานะคะ ดังนั้นเราต้องควบคุมไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราหรือว่าบริเวณที่เราอยู่เนี่ยมีเห็บหมัดเนาะ ก็ต้องควบคุมให้ดี รวมไปถึงการที่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ถ้าถูกเห็บกัดแล้วมีเชื้อนี้ น้องเขามีเชื้ออยู่ในร่างกายนะคะ แล้วเราไปสัมผัสสิ่งคัดหลั่งจากน้องเขา ไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้ำมูกน้ำตานะคะ เลือดนะคะ หรือว่าปัสสาวะนะคะ มีโอกาสที่จะปนเปื้อนเชื้อไวรัสนี้แล้วเราก็รับเอ่อโรคนี้ได้ นอกจากนั้นนะคะ การติดต่อระหว่างคนสู่คนนะคะ ก็คือการสัมผัสสิ่งคัดหลั่งเหมือนกันนะคะ ก็การที่เราจะรับเชื้อได้นะคะ ก็อยู่ที่ตาจมูกปากนะคะ เป็นเยื่อเมือกนั่นเอง สมมติว่ามีการไอ มีการจามนะคะ จากสัตว์ที่มีเชื้อไวรัสรวมไปถึงคนที่มีไวรัสนะคะ เราก็จะได้รับทางนี้ รวมไปถึงบาดแผลที่ผิวหนังค่ะ บาดแผลที่ผิวหนังถ้าเกิดสัมผัสสิ่งคัดหลั่งหรือว่าเลือดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรับไวรัสเข้าไปได้ค่ะอาการของโรค SFTS นะคะ หรือว่าเรียกว่าไวรัสเห็บเนี่ยที่สื่อเขาเรียกกันนะคะ ก็จะมีอาการไข้นะคะ อาการปวดกล้ามเนื้อ อาเจียนถ่ายเหลวนะคะ ถ้าตรวจเลือดก็จะพบภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ซึ่งอาการโดยรวมอ่ะจริงๆมันจะคล้ายๆกับโรคไข้เลือดออกหรือว่าไข้ปวดข้อยุงลายชิคุนคุนยา fever นะคะ การที่เราจะวินิจฉัยได้ว่าตกลงว่าเราเป็นโรคไวรัสนี้หรือเปล่านะคะ จะทำได้โดยการที่เราจะต้องตรวจหา ตรวจจากเลือดปัสสาวะหรือว่าจากสวอปที่คอนะคะ ก็จะเป็นการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือจะเป็นการตรวจจากการหา แอนติบอดี ไอ จี จี แล้วก็ ไอ จี เอ็ม จากตัวอย่างเลือดหรือจากตัวอย่างซีรั่มนะคะ คราวนี้การรักษานะคะ เนื่องจากมันเป็นไวรัสยังไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจงกับไวรัสนี้นะคะ เป็นการรักษาตามอาการนะคะ ความรุนแรงของโรคเนี่ยถ้าโดยทั่วไปนะคะ ก็จะคล้ายๆกับพวกไข้เลือดออกนะ แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตของโรคนี้นะคะ ก็จะมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องป้องกัน การที่จะเสียชีวิตได้นะคะ มักจะเกิดจากการที่แบบอวัยวะภายในล้มเหลวนะคะ อย่างเช่นมีจุดเลือดออกที่ตับไตนะคะ หรือการทำงานของหัวใจปอดนั้นล้มเหลว รวมไปถึงมีความผิดปกติที่ระบบประสาท ซี เอ็น เอส นะคะ ก็คือระบบประสาทส่วนกลางนั่นเองนะคะ การป้องกันอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเราควรจะป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเรามีเห็บหมัด ถ้ามีนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นพวกกลุ่มยาหยอดหรือยากินนะคะ ที่ออกฤทธิ์ได้ดีมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงควบคุมเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบราดตามสิ่งแวดล้อมไม่ให้มีเห็บหมัดสะสมค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ควรจะต้องทำด้วยค่ะ เพราะมันไม่ได้มีแค่โรคไวรัสนี้โรคเดียวนะคะ ที่จะติดมาได้นะคะ เราก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่าค่ะนอกจากไวรัสเห็บที่จะทำให้ติดต่อจากเห็บนะคะ หรือว่าสัตว์เลี้ยงมาสู่คนนะคะ ไวรัสอื่นๆ หรือว่าเชื้อแบคทีเรียอื่นๆ ก็ทำให้สัตว์เลี้ยงเราป่วยได้ ดังนั้นก็เป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องป้องกันแล้วก็ควบคุมเห็บค่ะ